อ่ะโอเค ข้อที่สิบครับสี่เศษหนึ่งส่วนสอง เก้าส่วนสอง หารด้วยหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่ก็ห้าส่วนสี่ คูณด้วยหนึ่งเศษสองส่วนห้าก็เจ็ดส่วนห้า เนี่ยพอเจอพอเจอแบบนี้ครับ ไม่ต้องไปพะวง ว่าไอ้เจ้าพวกนี้มันต้องไปด้วยกัน ไม่ต้องไปพะวงแบบนั้นเลยนะครับ แปลงเป็นตัวตัวไปเลยครับเปลี่ยนหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วน ห้าส่วนสี่กลายเป็นสี่ส่วนห้า ตรงนี้เป็นเครื่องหมายคูณอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องกลับอะไรครับ มันไม่มีผลสืบเนื่องไปยังตัวข้างหลังต่อไป โอเคไหมครับ เนี่ยบางคนเข้าใจว่าครูครับสองแต่สองตัวนี้มันต้องคูณกันนะ มันต้องเป็นพวกเดียวกันนะ อืมไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับมันแปลงเป็นท่อนๆแบบนี้ไปเลยครับ โอเคนะ เนี่ยไม่ใช่ว่าห้าต้องไปอยู่กับเจ็ดห้าต้องคูณกับเจ็ดไม่ใช่เลยครับ เห็นไหมพอแปลงเสร็จแล้วเนี่ยห้าไม่ได้คูณกับเจ็ดเลยเห็นป่ะ มันแปลงเป็นท่อนๆไปเลยครับ เออ อ่ะ ตัดก่อนเนาะ สองไปตัด สี่ได้สอง ไม่มีตัวตัดแล้วโอเคนะครับข้างบนเนี่ยเก้าคูณสองคูณเจ็ดได้ร้อยยี่สิบหก ข้างล่างห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าห้าได้ร้อยยี่สิบห้าจึงเหลือเศษหนึ่ง ห้าเศษหนึ่งส่วนยี่สิบห้า ยี่สิบห้าห้าได้ร้อยยี่สิบห้าลบกันเหลือเศษหนึ่ง ถึงได้ห้าเศษหนึ่งส่วนยี่สิบห้านะครับ